ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่หมอเจดาวองนะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับคอร์ส TGAT ที่น้องจะต้องสอบกันคอร์ส TGAT เนี่ยถือว่าเป็นข้อสอบใหม่ที่น้องจะต้องเจอแล้วต้องเผชิญ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องสอบข้อสอบชุดนี้หมดนะครับ ในส่วนของพี่หมอเจเนี่ยพี่รับผิดชอบในเรื่องของการใช้เหตุผลนะครับ การใช้เหตุผลเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย สาม part ย่อยนะครับ อันแรกเป็นความสามารถทางตัวเลข อันนี้เนี่ยหนีไม่พ้นคณิตศาสตร์นะครับ คือจะต้องใช้ตัวเลขแน่ๆนะครับ โดยที่จะต้องใช้ความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ หรือว่าการดูในส่วนของอนุกรมต่างๆนะครับ part ที่สองที่พี่ดูแลนะครับก็จะเป็นเรื่องของมิติสัมพันธ์ มิติสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นการดูรูปภาพนะครับ แล้วถามว่ารูปถัดไปมีโอกาสเป็นอะไร เป็นการหาความเหมือนหาความต่างนะครับ หรือการพับกล่องนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในในเรื่องของมิติสัมพันธ์นะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถทางเหตุผล ความสามารถทางเหตุผลเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์เข้ามาช่วย เราถึงจะสามารถเอาไปตอบเออในโจทย์ที่เขาจะถามมาได้นะครับ ที่ดาวองนะครับก็จะมีคอร์สนะครับที่พี่อยากจะแนะนำเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง คอร์สนะครับ อันแรกนะครับก็เป็นคอร์ส TGAT โดยคอร์สนี้นะครับหน้าหน้าปกจะสีชมพูสีสวยสดใสเลยนะครับ คอร์สนี้เนี่ยใช้เวลาเรียนเพียง สอง ม้วน โดยที่จะเป็นคอร์สที่มีมีการให้น้องได้ฝึกทำโจทย์นะครับ โจทย์จะเป็นแนวโจทย์นะครับที่เอาไปใช้ในการออกข้อสอบจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลากระชับ หรือว่ามีเวลาจำกัดเนี่ยก็ขอแนะนำเป็นคอร์ส TGAT นะครับ และคอร์สที่สองนะครับจะเป็นคอร์ส Intensive TGAT คอร์ส Intensive TGAT เนี่ยจะเป็นคอร์สเนื้อหาคณิตศาสตร์นะครับ ต้องยอมรับว่าเเด็กแต่ละคนเนี่ยอาจจะพื้นฐานคณิตศาสตร์ไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีคอร์ส Intensive TGAT ซึ่งจะเป็นการปูพื้นฐานคณิตศาสตร์ให้น้องเนี่ยมีความรู้เลขเพิ่มมากขึ้นนะครับที่จะเอาไปใช้ในการสอบ TGAT ตรงนี้นะครับ โดยใน Intensive TGAT เนี่ยนอกจากจะปูพื้นฐานที่ละเอียดขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังมีการให้น้องเนี่ยได้ฝึกทำโจทย์จำนวนข้อเนี่ยที่มากกว่าเดิมนะครับ ถ้าน้องคนไหนที่มีระยะเวลาการเรียนที่นานหน่อย แล้วก็ยังมีพื้นฐานคณิตศาสตร์ที่ยังอาจจะต้องเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอแนะนำเป็น Intensive TGAT น้องที่ลงเรียน Intensive TGAT แล้วไม่จำเป็นที่ที่จะต้องไปเรียนคอร์ส TGAT นะครับ เพราะว่าคอร์ส Intensive TGAT ถือว่าครอบคลุมแล้วก็มีโจทย์ มีเนื้อหาที่ครบถ้วนที่สุดแล้วนะครับสำหรับน้องๆ คนไหนนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบคอร์ส TGAT นะครับก็ขอฝากคอร์ส TGAT กับ Intensive TGAT นะครับให้น้องๆ ได้ลองดูกันนะครับว่าใครสนใจที่อยากฝึกทำข้อสอบก็ขอเรียนเชิญนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบ แล้วก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะอ่านหนังสือทุกคนนะครับ สวัสดีครับ